ค่ะสวัสดีค่ะ
ร่วม
อยากให้แนะนำตัวนิดนึงนะคะ เป็นใครมาจากไหนเอ่ย
ทำบุญในครั้งนี้
ค่ะก็ชื่อเจนนะคะมาจากนครราชสีมานะคะ
เดี๋ยวจะให้พิธีกรถ้าพิธีกรมาก็
มาจากนครเลยแล้ว
เป็นการ ก่อนจะเข้า
ค่ะ
มาถึงอีสาน
สู่ ส่วนของพิธีก็จะให้
ค่ะ
อะไรถึง
มอบ
นำพาให้มาร่วมพิธีบวงสรวงในวันนี้อะคะ
เป็น การประกาศ
คือจริงๆต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นนะคะก็คือได้ได้เปิดดวงกับคุณพ่อแบงค์ไปนะคะแล้วก็มีเห็นแบบเห็นผล
เมื่อวาน เมื่อวันก่อน หรือว่าเมื่อวาน ก็มีคณะของคุณแม่ยุพา
ต่างๆพ่อแบงค์ก็แนะนำให้ไปบวงสรวงครั้งแรกเลยนะคะที่
ลามาลา
ไปร่วมพิธี
นครพนม
พร้อมครอบครัว
บวงสรวงใช่ไหม
ใช่ค่ะไป
ครอบครัวลา
ที่ไหนเอ่ย
ไปร่วมพิธีบวงสรวงที่อ่านครพนมค่ะ
มาลา ก็เป็นเงินสามหมื่นกว่าบาท
ค่ะ
ค่ะตอนนั้นก็คือพ่อก็ทักไว้หลายอย่างว่าถ้ามาแล้วเนี่ยมันมันจะดีมีการเปลี่ยนแปลง
ร่วมกันสร้าง สร้าง เสนาสนะ
ในทางที่ดีขึ้นซึ่งพอกลับไปแล้วเนี่ยมันมันก็ดีขึ้นจริงๆ
ส่งเสริม ศาสนสถาน
ในด้านของอะไรบ้าง
แล้ว
ให้เป็นไป
ใน
เอ่ย
ด้วยความ
เรื่องของหน้าที่การงานค่ะแล้วก็อะไรต่างๆที่ที่พ่อได้ทักไปในเรื่องส่วนตัวด้วย
ดีงาม แล้วก็คณะ ต่างๆก็จะ
อืม
ก็หน้าที่การงานได้ปรับในตำแหน่งที่ดีขึ้นค่ะแล้วก็เงินก็ดีขึ้นอย่างนี้เลย
ยังไม่ได้ เรียบเรียงก็คงจะเป็นการ เสร็จ
งั้นแสดงว่า
สิ้นกำหนดการทุกอย่าง
มาดูดวงกับคุณพ่อนี่รอคิวนานไหมคะ
ก็จะได้ เรียบเรียง
หกเดือนค่ะ
หกเดือน
แล้วก็ประกาศให้ชาวบ้าน
นานเหมือนกันเนอะ
นาน
เราได้
แล้ว
ค่ะ
ทราบ
พอได้มาพบกับอาจารย์พ่อแบงค์ตัวเป็นๆเนี่ยที่
ในงานครั้งนี้ วันนี้ก็มี
บ้านคุณพ่อเพราะจองคิว วีไอพีมา
แล้วก็คณะที่มีการ
ค่ะ
ประทับใจท่านยังไงบ้างคะ
e-banking โอนเข้าบัญชีวัด
ก็คือการดูดวงอะค่ะกับพ่ออะค่ะสบายใจมาก
ก็ยังมีอยู่ ยังไม่ได้เรียบเรียงเก็บ
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกกดดันอะไร
คุณพ่อดุไหมคะ
รายละเอียด
ไม่ดุเลยค่ะก็คือ
สายฮาไปเลย
มาถวายไว้แล้วก็ส่วนของ
แนะนำในทางที่ดีขึ้นแล้วก็ไม่มีอะไรให้เรารู้สึกตะขิดตะขวงใจแบบหลังจาก
การทำบุญอุทิศ ในวาระ
คำว่า
ที่บวงสรวง
โอกาส
แนะนำให้ไปในทางที่ดีขึ้นขอยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆหน่อยได้ไหมเอ่ยเช่นอะไรบ้าง
คุณพ่อจวน
เอ่อเช่น
เอ่ย
ในสิ่งที่อ่าจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้เนี่ยพ่อไม่ได้บอกให้เราแบบ
สุวรรณคำ เราบรรดาลูกหลานญาติมิตร ก็มา
ไปในเรื่องของงมงายในทางที่
เป็นซ่อมาหมอบอาตมาแต่ยังไม่ได้เห็นตัวเลข
ที่ผิดอะค่ะแบบอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่าแนะนำให้เราสวดมนต์ก่อนนอนนะถ้าทำมันจะดีขึ้นพอเราทำตามในสิ่งที่พ่อบอกอะค่ะมันมันก็ดีขึ้นจริงๆแล้วมันก็เห็นผลอย่างที่พ่อได้ได้พูดไว้จริง
เพราะยังไม่ได้แจก หลายคนเห็นความปลื้มใจจากนี่แหละ บท บาท แห่งการจัดงานในวันที่เจ็ดแปด
แล้วมาร่วมพิธีบวงสรวงเนี่ย น่าจะครั้งที่สองแล้ว
ๆใช่ค่ะ
เก้า
ประทับใจอะไรในพิธีบวงสรวงของคุณพ่อคะ
แล้วก็ขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งเป็นการปลุก
ก็พูดตรงๆอะค่ะว่าว่าไม่เคยเข้าร่วมพิธีบวงสรวงที่ไหนเลยแล้วพอคราวนี้พอไปเจอกับพ่อแล้วก็แต่ละที่อะค่ะคือมันยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็ดูสวยงามมากๆค่ะ
ใจ ให้ เบิกบาน ชื่นบาน นำมาสู่การพัฒนาจิตใจตาม
รายละเอียดเป๊ะมากๆ
ค่ะแล้วก็
หลัก
เลย
ค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย
ความเป็นพุทธศาสนิกชน
แล้ววันนี้มากับทริปทัวร์ของเรานะคะบรรยากาศทริปเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นเบื้องต้นในฐานะของฆราวาส
ไกด์ดูแลดีไหมการเดินทางเป็นยังไงที่พักเป็นยังไงบ้าง
ก็คือ ทานใหม่
ค่ะที่พัก
คะ
ศีลมาใหม่ภาวนาใหม่นำมาสู่ความปลื้มปิติใจ
สะดวกสบายมากไกด์ดูแลดีมากค่ะแล้วก็ คนร่วมทริปก็คือสนุกสนานเฮฮากันมากๆเลยก็คือ
ให้เกิดขึ้นในเรื่องของการ
อืม
ไม่มีอะไรที่จะต้องเครียดเลยค่ะ
ทำดี เป็นการสานต่อหัวใจของความเป็นมนุษย์ที่มีต้นทุนที่ดี
ค่ะอยากให้ฝากอะไรถึงคนที่กำลังรอคิวดูดวงของคุณพ่ออยู่ เพราะตอนนี้คิวคุณพ่อไปเดือนกุมภาปีหน้าแล้ว
พัฒนาสู่ความดีขึ้นหรือเจริญขึ้น
ก็บอกเลยค่ะว่าการรอเนี่ยถือว่าคุ้มค่าจริงๆสำหรับการรอในครั้งนี้อะค่ะก็คือรอ
กับชาวบ้านไม่แก่นสุขก็คือคณะ ของ
รอไปเถอะนะคะ <laughs> เพราะว่ามันคุ้มจริงๆเวลาได้ดูครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะ
ดรกร คณะของดรกร
ได้รับ สิ่งที่ดีกลับไปแน่นอนค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณน้ามาดูดวงคุณพ่อไปรับทรัพย์ทุกงวดเลย
ใช่ค่ะทุกงวดเลยค่ะแล้วก็เข้าร่วมพิธีบวงสรวงกี่ครั้งก็รับทรัพย์ตลอดนะคะวัน
กรกับพล ประธานอภัย ถ้าผิดก็ประธานอภัยด้วย
ในโชคตลอด
นี้วัน วันนี้อาจจะไม่ได้มาเพราะว่าติดธุระนิดนึงนะคะแต่ก็
วงเสรีสุข พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพ
ไม่ไม่ ไม่พลาดที่จะทำบุญร่วมกันมา
ห้าง
อ่าโอเค
ค่ะ
ทอง
อนุโมทนาด้วยนะคะ
ค่
แล้ว
ดีเฮง
ะ
ก็สาธุขอบคุณน้องเจนมากค่ะ
มิงกี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่ง